สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Innovator X Tech Talk กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป เดือนกว่าๆนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับผมวิชชัตวิทย์นะครับสำหรับรายการ Tech Talk เองนะครับ เป็นรายการที่จะพาทุกท่านนะครับไป ดูไอเดีย ดู Inspiration หรือว่าดูแนวทางการออกแบบสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจจากทั่วโลกนะครับ รวมไปถึงแนวคิดทางด้านการใช้วัสดุ หรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ และสำหรับใน อี พี นี้นะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็พบว่าหลายๆประเด็นนะครับที่สังคมให้ความสนใจเลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเรื่องของความยั่งยืน เป็นประเด็นทางสังคมที่ค่อนข้างได้รับความนิยม แล้วก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะแวดวงสถาปัตยกรรมเองเนี่ย เราอาจจะเคยได้ยิน Low Carbon Architecture Net Zero Architecture หรือ Green Building นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับเป็นแนวคิดในการออกแบบสถาปัตยกรรมนะครับให้มีความยั่งยืนนะครับในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยจริงๆไม่ได้เพิ่งมามีในในปัจจุบันนะครับ แต่ก็มี creator หรือว่ามีสถาปนิกเนี่ยรวมไปถึงเจ้าของโครงการเนี่ยได้เริ่มคิดค้นมาบ้างแล้วในช่วง สิบถึงยี่สิบ ปีที่ผ่านมา แต่อาจจะยังไม่ได้ได้รับความนิยม หรือว่ายังไม่ได้เป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเมื่อเทียบกับยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยผมก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปดูสถาปัตยกรรมแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นอาคารระฟ้านะครับ อยู่แถวๆตะวันออกกลาง อาคารแห่งนี้มีความน่าสนใจยังไง บอกได้เลยครับว่าอาคารแห่งนี้ มีรูปทรงที่ค่อนข้างที่จะแปลกตาสำหรับผู้ที่ได้พบเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมที่มีการใช้พลังงานสะอาดจากธรรมชาติ มีการนำพลังงานตัวนี้มาแปรรูปเพื่อใช้งานภายในอาคารของตัวเองนะครับ ซึ่งจะผลิตด้วยวิธีไหน แล้วก็รูปทรงอาคารที่ว่าแปลกตาเนี่ยจะเป็นยังไง วันนี้ตามผมมาชมได้เลยครับ ถ้าหากพูดถึงประเทศบาเรนนะครับ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะมองว่าประเทศบาเรน เอ๊ะ ทำไมไม่ค่อยคุ้นชื่อเลยนะครับ จริงๆประเทศบาเรนเป็นประเทศหนึ่งที่อยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางหรือว่าอาหรับนะครับ บาเรนหลายๆท่านอาจจะรู้จักในนามเศรษฐีน้ำมัน บาเรนมีทรัพยากรน้ำมัน แล้วก็ค้าขายน้ำมันจนเป็นประเทศที่มีรายได้จากการค้าขายน้ำมันค่อนข้างสูงนะครับ จึงมีฉายาว่าเศรษฐีน้ำมันบาเรนอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นในมุมที่คนส่วนใหญ่รู้จัก หรือหรือมุมนึงอาจจะเป็นประเทศในกลุ่มอาหรับที่ก็มีพี่น้องชาวไทยไปทำงานอยู่บ้างแต่เป็นจำนวนน้อยเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับ ทีนี้ครับบาเรนเข้ามาเกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ยังไงนะครับ บาเรนมีเมืองหลวงที่ชื่อว่า อัลมานามานะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศบาห์เรนนะครับอยู่ติดอ่าวเปอร์เซียนะครับซึ่งในเมืองหลวงแห่งนี้นะครับมีอาคารอาคารหนึ่งนะครับเป็นตึกระฟ้านะครับที่ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันแปด แต่ว่าอาคารนี้อย่างที่ผมได้บอกไปในข้างต้นนะครับมีการออกแบบที่มีรูปทรงค่อนข้างที่จะแปลกตานะครับแล้วก็มีการนำพลังงานสะอาดจากธรรมชาติเนี่ยมาใช้หมุนเวียนภายในอาคารด้วยซึ่งเป็นการลดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้ค่อนข้างมากนะครับตึกนี้มีชื่อว่า Bahrain World Trade Center นะครับซึ่งก็ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จ ในปี สองพันแปด ตึกนี้นะครับตั้งอยู่ในกรุงอัลมานามานะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาออกแบบสถาปัตยกรรมหรือว่าอาคารสูงต่างๆเนี่ย หลายๆอาคารเนี่ยเขามักจะแข่งกันที่เรื่องดีไซน์นะครับ เรื่องความใหญ่โตเรื่องความสูงหรือว่าเป็นความโดดเด่นในการเป็นแลนด์มาร์คต่างๆแต่สำหรับ Bahrain World Trade Center ไม่ได้ต้องการที่จะแข่งขันในด้านนี้นะครับ Bahrain World Trade Center เนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของพลังงานแล้วก็เป็นอาคารระฟ้าแห่งแรกของโลกนะครับที่ใช้พลังงานสะอาดที่มาจากกลไกกังหันลมที่มีการติดตั้งอยู่บนตึกระฟ้าถือว่าเป็นอาคารสูงแห่งแรกๆของโลกนะครับที่มีการติดตั้งกังหันลมนะครับไว้บนตัวอาคารเนี่ยเป็นแห่งแรกนะครับ ชอนคิวล่าครับหัวหน้าสถาปนิกจาก Atkin Architect นะครับคือสถาปนิกเจ้าของแนวความคิดในการออกแบบให้อาคาร Bahrain World Trade Center นะครับเป็นอาคารสูงระฟ้าที่มีการติดตั้งกังหันลมนะครับเพื่อนำพลังงานลมเนี่ยมาแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้าเพื่อหมุนเวียนใช้ในอาคารนะครับ ชอนคิวล่าเนี่ยพื้นเพของนักออกแบบคนนี้ครับหรือว่าสถาปนิกท่านนี้เขาได้ศึกษาเรื่องพลังงานลมนะครับมาอย่างยาวนานนะครับอีกทั้งชอนคิวล่าเนี่ยยังเป็นนักเล่นเรือใบอ่ะ การที่เขาเป็นนักเล่นเรือใบเนี่ยจึงทำให้เขามีความรู้ในเรื่องของการอ่านทิศทางลมเป็นอย่างดีนะครับซึ่งชอนคิวล่าเองพยายามมองหาโอกาสนะครับที่ จะใช้ องค์ความรู้ในด้านการคำนวณทิศทางลมแล้วก็องค์ความรู้ในด้านภูมิศาสตร์ของตะวันออกกลางเนี่ยเอามันมาใช้ในการสร้างตึกของเขาซึ่งแนวคิดเนี่ยก็เกิดขึ้นมา ได้จริงนะครับเมื่อ โครงการ Bahrain World Trade Center ได้เลือกไอเดียของเขาในการออกแบบอาคารนะครับตึก Bahrain World Trade Center เนี่ยสามารถสร้างพลังงานทดแทนนะครับ ใช้เองได้นะครับด้วยการใช้พลังงานสะอาดจากธรรมชาติแล้วก็มีการใช้นวัตกรรม กังหันลมบนอาคารสูงเป็นแห่งแรกๆของโลกนะครับ และจากแนวคิดของชอนคิวล่าเองเนี่ยที่ต้องการนำกังหันลมนะครับไปไว้อยู่บนอาคารระฟ้าที่มีความสูงมากๆเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างเป็นความคิดที่อาจจะฉีกกรอบ ในด้านสถาปัตยกรรมจากที่เราเคยรับรู้มาในอดีตค่อนข้างมากนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยกังหันลมขนาดใหญ่เนี่ยมักจะอยู่ในบริเวณที่เป็น พื้นที่โล่งอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่กลางแจ้งนะครับแต่แนวคิดของชอนคิล่าเขาได้เอากังหันลมนะครับไปติดตั้งไว้บนตึกระฟ้าที่มีความสูงนะครับซึ่งความท้าทายที่ทำให้เขาหนักใจเนี่ยในการทำ concept design ให้กลายเป็นความเป็นจริงเนี่ยจึงเป็น challenge ที่ชอนคิวล่าแล้วก็ ทีมของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะวิตกกังวลประมาณหนึ่งเลยนะครับ การจะติดตั้งใบพัดกันกังหันลมในแนวตั้งเนี่ยที่ต้องซ้อนกันในระดับที่ต่างกันเนี่ยเพื่อให้หันหน้าเข้าหาลมโดยไม่มีอะไรมาขัดจังหวะการหมุนที่ต่อเนื่อง เพราะการหมุนที่สม่ำเสมอต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้ใบพัดหมุนเร็วและยิ่งเร็วได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งผลิตพลังงานได้มากเท่านั้นนะครับ สถาปนิกเองเมื่อได้ทราบโจทย์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจากตัวชอนกิล่าเองที่เป็นเจ้าของแนวคิดรวมไปถึงทีมของเขาอ่าเมื่อได้ทราบโจทย์ของหัวหน้าทีม ก็ได้ออกแบบให้ตัวอาคารนะครับมีลักษณะคล้ายกับเรือใบอ่าอันนี้ก็เป็นแนวคิดจากชอนกิล่าซึ่งเขาเคยเป็นนักแล่นเรือใบด้วยนะครับรูปทรงอาคารเนี่ยเขาจึงออกแบบให้เป็นรูปทรงคล้ายเรือใบขนาดใหญ่นะครับโดยมีโครงสร้างพิเศษนะครับที่จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนสะพานนะครับที่เชื่อมตึกทั้งสองตึก ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอาคาร Bahrain World Trade Center เนี่ยเป็นตึกแฝดแต่ว่าจะถูกเชื่อมด้วยสะพานที่เชื่อมระหว่างตึกทั้งสองตึกเข้าหากัน ซึ่งตัวสะพานจะมีอยู่ทั้งหมด สาม จุดนะครับ ก็จะมีในตอนท่อนล่างของอาคาร ตอนกลางของอาคาร แล้วก็ส่วนบนของอาคารนะครับ และทีนี้ครับในบริเวณที่มีการติดตั้งสะพานเชื่อมตึกทั้งสองตึกเข้าหากันเนี่ยก็จะมีการติดตั้งใบพัดกังหันลมนะครับให้อยู่ตรงสะพานเชื่อมระหว่างตึกทั้งสามจุดโดยรูปทรงของตึกเนี่ยจะนำพากระแสลมนะครับให้พัดเข้าไปในเส้นทางของตำแหน่ง กังหันลมที่ติดตั้งอยู่ครับด้วยลักษณะที่เรียวของตึกแล้วก็ความสูงของตึกเนี่ยจะช่วยให้กระแสลมเนี่ย สามารถพัดไปยังกังหันตัวที่อยู่ด้านล่างได้นะครับส่วนลมที่มีกำลังน้อยเนี่ยจะถูกบังคับทิศทางครับให้พัดไปที่กังหันตัวที่อยู่ด้านบนและทำให้การหมุนของกังหันทั้งสามเนี่ยสามารถหมุนในอัตราที่สม่ำเสมอด้วยความเร็วที่เท่าๆกันนะครับซึ่งจะทำให้พลังงานไฟฟ้าที่ผลิตออกมาได้เนี่ยมีจำนวนที่เท่าๆกันและมีความสม่ำเสมอในการนำไปใช้งานนะครับ ด้วยแนวคิดการนำกังหันลมมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับตึกระฟ้าถ้าหากนับในช่วงปี สองพันสิบ แนวคิดนี้ถือว่าเป็นแนวคิดอัจฉริยะแห่งยุคเลยก็ว่าได้ครับ และด้วยรูปทรงของอาคารนะครับที่เป็นรูปทรงเรือใบขนาดใหญ่นะครับเป็นตึกแฝดแล้วก็มีการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างตึกทั้งสองตึก สามระดับนะครับซึ่งตัวสะพานเนี่ยก็จะมีการติดตั้งตัวกังหันลมเข้าไปนะครับการสร้างตึกแบบนี้ครับถือว่าเป็นความท้าทายค่อนข้างมากสำหรับวิศวกรนะครับเพราะว่ามีเพราะแนวคิดเนี้ยแต่ก่อนหน้าที่จะก่อสร้างเนี่ยด้วยแบบ preliminary design หรือว่า แบบ final เนี่ย ทางผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยต่างมองว่าเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปเป็นไปได้ค่อนข้างยากจากปัญหานี้ครับทำให้ทีมงานของชอนกิล่าเนี่ยที่เป็นสถาปนิกเนี่ย ก็ มีการขบคิดกันอยู่ถึงหกเดือนเลยทีเดียวว่าเราจะไปหาวิศวกรที่สามารถทำตามแนวคิดของของนักออกแบบเนี่ยได้จากที่ไหนนะครับความหนักใจในการหาวิศวกรที่จะมาควบคุมการสร้างตึกแห่งนี้ให้กลายเป็นจริงมันมีผลมาจากที่ว่ากังหันลมเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในพื้นที่โล่งนะครับไม่ได้ถูกออกแบบมาใช้ในพื้นที่กลางเมืองแบบนี้ซึ่งทำให้ผู้ออกแบบเนี่ยมีความกังวลค่อนข้างมากนะครับจนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึง หก เดือนนะครับถึงจะได้ทีมวิศวกรทั้งผู้ผลิตกังหันลมนะครับแล้วก็วิศวกรที่จะควบคุมการก่อสร้างนะครับซึ่งวิศวกรที่ดูแลในส่วนกังหันลมนะครับอันนี้เป็นวิศวกรจากเดนมาร์กนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านการทำกังหันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นผู้รับผิดชอบในการทำโปรเจกต์อันท้าทายนี้นะครับ เมื่อตกลงเสร็จสรรพได้วิศวกรเรียบร้อยนะครับทีมออกแบบของชอนกิล่าและทีมวิศวกรก็ได้ทดลองนะครับทิศทางกระแสลมที่จะกระทำกับใบพัดกังหันลมทันทีในอุโมงค์ลมนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาจะคำนวณทิศทางลมในการออกแบบอาคารขนาดใหญ่หรือว่าอาคารที่มีการกินพื้นที่ context หรือว่าบริบทรอบๆเนี่ยค่อนข้างกว้างส่วนใหญ่ก็จะทดทดลองนะครับ ทิศทางกระแสลมในอุโมงค์ลมกันนะครับเพื่อคำนวณหาทิศทางลมที่จะปะทะกับใบพัดกังหันลมที่แรงที่สุดเพื่อที่จะให้กังหันลมเนี่ยสร้างพลังงานไฟฟ้าได้อย่างเพียงพอนะครับและไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการนำพลังงานไปใช้ทั้งหมดของอาคารนะครับซึ่งจะต้องมีความปลอดภัยในระดับสูงด้วยนะครับ เมื่อกังหันลม ที่ถูกคำนวณทิศทางลมเรียบร้อยแล้วและถูกติดตั้ง ขึ้นไปบนอาคารทั้งสามจุดแล้วเนี่ยเมื่อทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เนี่ยใบพัดกังหันลมจะหมุนได้ สามสิบแปด รอบต่อนาทีนะครับกังหันลมที่หมุนอยู่บนตึกแห่งนี้คือพลังงานสะอาดที่สามารถช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมกะวัตต์ในแต่ละปีครับ ความท้าทายทางโครงสร้างทางด้านวิศวกรรมที่ไม่เหมือนตึกระฟ้าทั่วไปในโลกนะครับอันนี้ก็ตามที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นแล้วว่ารูปทรงของอาคารแห่งนี้อาจจะ มีรูปลักษณ์ที่แปลกตานะครับเมื่อคนที่ ได้พบเห็นเป็นครั้งแรกก็จะงงว่าเอ๊ะทำไมอาคารแห่งนี้มันถึงมีใบพัดด้วยอ่าเป็นตึกแฝดไม่พอยังมีสะพานยังมีใบพัด ความท้าทายนี้ครับถือเป็นโจทย์สำคัญของทีมสถาปนิกและวิศวกรเป็นอย่างมากนะครับกับการนำสะพานนะครับที่มีน้ำหนัก หกสิบแปด ตันนะครับซึ่งจะมีการใช้สะพานนี้ครับเป็นตัวเชื่อมระหว่างตึกทั้งสามตึกเข้าหากันนะครับตัวสะพานเนี่ยมีน้ำหนักตัวละ หกสิบแปด ตันนะครับซึ่งเป็นจุดที่ต้องนำไปติดตั้งนะครับ ในการเชื่อมพื้นที่ตึก A แล้วก็ตึก B เข้าหากันแล้วในระหว่างกึ่งกลางของสะพานในในในแต่ละสะพานเนี่ยก็จะมีการติดตั้งตัวที่เป็นใบพัดเข้าไปนะครับซึ่งใบพัดเนี่ย จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางมากถึง สิบสาม เมตรนะครับ โดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยก็จะถูกติดตั้งอยู่กลางกึ่งกลางสะพานด้วยเช่นกันนะครับนับเป็นจุดที่ต้องมีความปลอดภัยสูงตัวสะพานจึงถูกออกแบบให้เป็นตัว V นะครับแล้วก็เอียงไปด้านหลังหนึ่งเมตรนะครับเพื่อเลี่ยงการโดนใบพัดตีเข้ากับตัวสะพานจนได้รับความเสียหายในวันที่สภาพอากาศเลวร้ายของบาห์เรนนะครับถ้าหากนึกภาพไม่ออกนะครับว่าตัวสะพานเนี่ยถูกออกแบบเป็นตัว V ยังไงนะครับลองนึกภาพตัว layout plan นะครับซึ่งตัว layout plan เนี่ย จะเป็นตัวสะพานเนี่ยจะเป็นลักษณะ ตัว V นะครับจะเป็น curve ออกไปทางตัว V นิดนึงนะครับซึ่งใบพัดเนี่ยก็ มันจะช่วยลดความเสียหายที่อาจจะเกิดจากใบพัดที่อาจจะตีเข้ากับตัวสะพานได้ในช่วงที่มีพายุทรายหรือว่าช่วงที่มีลมที่ค่อนข้างแรงนะครับในพื้นที่ทะเลทรายของบาห์เรนนะครับอันนี้ก็ทางทีมวิศวกรก็คิดคำนวณในเรื่องของความปลอดภัยมานะครับจึงได้ออกแบบตัวสะพานเป็นรูปตัว วี ทั้งหมดเลยทั้งสามทั้งสามสะพานนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันการหลุดร่วงของใบพัดกังหันเนี่ยด้วยความที่ว่าใบพัดกังหันเนี่ยถูกติดตั้งอยู่ในระดับความสูงที่ค่อนข้างสูงมากการ make sure ในเรื่องของความปลอดภัยว่าตัวใบพัดเนี่ยมันจะไม่หลุดลงมาเนี่ยมันจึงเป็นโจทย์ในด้านความปลอดภัยที่ทั้งสถาปนิกเองหรือว่าวิศวกรเองต้องให้ความสำคัญนะครับซึ่งทางนักออกแบบและก็วิศวกรเนี่ยได้ร่วมมือกันนะครับคิดระบบ safety ความปลอดภัยที่จะป้องกันไม่ให้ใบพัดเนี่ยร่วงหล่นลงมาเมื่อเมื่อเกิดเหตุไม่คาดคิดนะครับโดยมีวิธีอยู่สองแบบก็คือวิธีแรกเนี่ยก็คือจะมีการร้อยเส้นเหล็กเข้าไปในในแกนกลางของใบพัดทุกชิ้นนะครับเมื่อชิ้นส่วนใบพัดชิ้นไหนที่เกิดความเสียหายหรือว่าเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนี่ยแล้วทำให้ใบพัดหลุดออกจากแกนเนี่ยตัวที่เป็นเส้นเหล็กที่ร้อยเข้าไปเนี่ยนะครับจะช่วยฉุดรั้งไม่ให้ตัวใบพัดเนี่ยร่วงหล่นลงมานะครับแล้วก็วิธีที่สองนะครับ ที่ทางทีมวิศวกรแล้วก็สถาปนิกเนี่ยได้คิดขึ้นมาเพื่อเป็นระบบ safety ชั้นที่สองเนี่ยก็คือการใช้ตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับที่จะคอยตรวจจับความเสียหายของใบพัดถ้าหากใบพัดมีความเสียหายเกิดขึ้นมาแม้แต่นิดเดียวนะครับ ระบบกังหันต่างๆระบบใบพัดต่างๆก็จะหยุดทำงานทันทีนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบกึ่งๆ automatic นิดหนึ่งนะครับที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์ในการตรวจจับความเสียหายนะครับ คราวนี้มาเรามาดูกันที่การใช้วัสดุที่จะช่วยในการลดการใช้พลังงานกันบ้างว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับสำหรับตึก Bahrain World Trade Center เนี่ย นอกจากการใช้พลังงานสะอาดแล้วครับอย่างการนำเอาพลังงานลมมาใช้เนี่ยการเลือกใช้วัสดุเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจในการพัฒนาอาคารแห่งนี้นะครับตัวอาคารเนี่ยนอกจากถูกออกแบบให้เก็บอุณหภูมิแล้วก็ป้องกันความร้อนอันหฤโหดของทะเลทรายในดินแดนอาหรับอย่างบาห์เรนแล้วเนี่ย การออกแบบให้ตัวอาคารภายใน space ภายในอาคารสามารถที่จะปรับสมดุลให้อุณหภูมิมีความคงที่เนี่ยก็จะช่วยปรับให้ตัวอาคารมีการใช้พลังงานที่สม่ำเสมอแล้วก็ลดการใช้พลังงานฟุ่มเฟือยได้มากขึ้นนะครับโดยสถาปนิกเนี่ย ได้เลือกใช้ผนังกระจกหนาสองชั้นแบบเคลือบสีนะครับซึ่งจะช่วยดูดซับความร้อนได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับรวมถึงการใช้ระบบปรับอากาศนะครับที่มีประสิทธิภาพที่เหมาะกับภูมิประเทศแบบทะเลทรายนะครับอย่างบาห์เรนนะครับ แล้วก็ระบบระบบปรับอากาศเองจะทำให้ตัวอากาศภายในอาคารมีการหมุนเวียนถ่ายเทได้อย่างเหมาะสมในสภาพแวดล้อมแบบทะเลทรายแล้วก็เป็นตึกระฟ้านะครับเพียงตึกเดียวนะครับที่มีการใช้พลังงานสะอาดที่ได้จากพลังงานลมเนี่ยมาหมุนเวียนใช้ภายในอาคารเพิ่มเติมได้อีกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีระบบป้องกันอัคคีภัยอาคารที่ทันสมัยนะครับเพื่อที่จะรับประกันได้ว่าผู้ใช้งานอาคารทั้งสองอาคารนะครับจะมีความปลอดภัยและก็มีเวลามากเพียงพอในการอพยพนะครับเมื่อเกิดเหตุอัคคีภัยเกิดขึ้นแล้วก็ เป็นการป้องกันภัยขั้นที่สามนะครับหากกังหันเกิดความเสียหายและอาจทำให้เกิดประกายไฟระบบป้องกัน อัคคีภัยเนี่ยก็จะทำการเตือนทันทีนะครับ และเมื่อพูดถึงเรื่องอัคคีภัยกับอาคารสาธารณะแล้วเนี่ยครับประตูกันไฟเนี่ย ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับในการประวิงเวลาให้ผู้อพยพผู้คนออกจากอาคารนะครับโดยเฉพาะอาคารขนาดใหญ่หรือว่าอาคารระฟ้าเนี่ยประตูกันไฟเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งของทางหนีไฟและบันไดหนีไฟที่จะขาดไม่ได้นะครับและเมื่อเราพูดถึงประตูกันไฟแล้วเนี่ยวันนี้ก็ขอพูดถึงผู้สนับสนุนของเรานะครับอย่างสกุลไทยยูไนเต็ดเนี่ยก็ มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นประตูกันไฟที่จะมาแนะนำให้กับท่านผู้ฟังนะครับได้นำไปพิจารณาหรือว่านำสเปคข้อมูลสเปคจุดเด่นเนี่ยไปใช้ในการปรับใช้กับโปรเจกต์ของตัวเองได้นะครับซึ่งผลิตภัณฑ์ประตูกันไฟจากแบรนด์สกุลไทยยูไนเต็ดนะครับก็จะเรียกว่าประตูเหล็ก เอส ซี แอล นะครับประตูเหล็ก เอส ซี แอล ของสกุลไทยยูไนเต็ดเนี่ยผ่านการรับรองโดยศูนย์วิจัยเพื่อความปลอดภัยอัคคีภัยภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งมีการทดสอบแล้วว่าสามารถทนไฟได้นานถึงสี่ชั่วโมงนะครับจึงสามารถนำสเปคเนี่ยไปใช้กับงานอาคารธรรมดารวมถึงอาคารระดับ Extra Heavy Duty ที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ได้นะครับโดยประตูเหล็กทนไฟเนี่ยของสกุลไทยนะครับก็จะมีให้เลือกสามแบบนะครับอ่าแบบแรกนะครับก็จะเป็นแบบ บานประตูแบบ จี ดี วัน นะครับหรือ จี ดี หนึ่ง นะครับคุณสมบัติเด่นเนี่ยก็คือภายในประตูเนี่ยจะถูก บรรจุด้วยฉนวนร็อกวูลนะครับ มีคุณสมบัติในการกันความร้อนไม่ติดไฟนะครับยับยั้งการลุกลามไฟทนไฟไม่เกิดควันนะครับนอกจากนี้ยังมีความแข็งแรงทนทานเหมาะกับประตูที่ต้องการ การควบคุมความร้อนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับสำหรับการนำไปใช้งานนะครับประตูบานประตูแบบ จี ดี วัน เนี่ยจะเหมาะกับการติดตั้งเป็นประตูเหล็กกันไฟบริเวณทางหนีไฟได้กับอาคารทุกประเภทนะครับโดยเฉพาะอาคารสาธารณะที่มีผู้ใช้งานเป็นจำนวนมากประตูกันไฟเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะช่วยประวิงเวลาให้ผู้คนได้อพยพออกมาได้ทันนะครับ ต่อมานะครับบานประตูแบบ จี ดี ทู นะครับหรือว่า จี ดี สอง นะครับคุณสมบัติเด่นของเขาเลยเนี่ยก็ภายในประตูเนี่ยก็จะบรรจุด้วยฉนวนโพลียูเรเทนโฟมนะครับอ่าก็จะมีความหนาแน่นตามค่ามาตรฐาน ทู พี ซี เอ็ม นะครับจึงช่วยป้องกันการยุบตัวของบานประตูได้นะครับจึงไม่จำเป็นต้องเสริมโครงสร้างเหล็กภายในบานนะครับนอกจากนี้ยังช่วยกันเสียงนะครับและทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศได้เป็นอย่างดีนะครับในด้านของดีไซน์เนี่ยผิวหน้าบานเรียบเนียนทั้งสองด้านนะครับจึงสามารถนำไปใช้กับทั้งภายนอกและภายในอาคารได้นะครับเหมาะสำหรับการนำไปใช้ในอาคารสาธารณะเช่นโรงพยาบาล ส่วนกลางของโรงภาพยนตร์คอนโดมิเนียมแล้วก็อาคารสาธารณะประเภทต่างๆครับผม และประเภทสุดท้ายครับบานประตูแบบ จี ดี ทรี นะครับหรือว่า จี ดี สาม นะครับคุณสมบัติเด่นเนี่ยก็จะเป็นประตูเหล็กนะครับประตูเหล็กทั่วไปนะครับมีโครงสร้างของบานประตูที่คงทนแข็งแรงนะครับแต่ภายในเนี่ยจะไม่มีการบรรจุฉนวนหรือว่าสารใดๆนะครับจะเป็นประตูเหล็กเพียวๆนะครับซึ่งเหล็กก็มีให้เลือกหลากหลายประเภทสำหรับผลิตบานประตูนะครับก็จะมีเหล็กรีดร้อนเหล็กรีดเย็นหรือว่าเหล็ก ที่ชุบ hot dip galvanize นะครับเพื่อป้องกันสนิมนะครับ แล้วก็จุดเด่นอันสุดท้ายนะครับก็จะเหมาะกับการนำไปใช้งานนะครับในพื้นที่ห้องนะครับที่ไม่ได้ต้องการความร้อน หรือว่าต้องการให้มีการทนความร้อนสูงหรือว่าทนไฟนะครับเช่นห้องเก็บขยะหรือว่าห้องเก็บของรวมไปถึงห้องทั่วๆไปนะครับก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับประตูเหล็กทนไฟจากสกุลไทยยูไนเต็ดนะครับถ้าสนใจจะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ Facebook สกุลไทยยูไนเต็ดนะครับตามภาพที่ขึ้นให้นะครับและสำหรับรายการ Tech Talk ในวันนี้นะครับผมวิชัตวิทย์ก็ ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นนำไอเดียสถาปัตยกรรมนะครับที่น่าสนใจแล้วก็มีแนวคิดที่สามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดในยุคที่สังคมให้ความสำคัญกับสภาพแวดล้อม ให้ความสำคัญกับด้านพลังงานมากขึ้น ผมคิดว่าไอเดียการก่อสร้างหรือว่าไอเดียการออกแบบตึก Bahrain World Trade Center เนี่ยจะสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตถึงแม้โปรเจกต์นี้อาจจะไม่ใช่โปรเจกต์ใหม่ล่าสุดแต่ว่าแนวคิดของเขาค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจแล้วก็เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างที่จะมา ก่อนการสักพักหนึ่งสักพักใหญ่ๆเลยแหละ เพราะว่าตัวอาคารสร้างเสร็จตั้งแต่ปี สองพันแปด แต่ในยุคนั้นเนี่ยแนวคิดเรื่องของ Net Zero Architecture หรือว่าเรื่องของ Green Building รวมไปถึง Low Carbon Building เนี่ยยังไม่ได้แพร่หลายนักแต่ปัจจุบันนะครับมันได้มาถึงแล้วไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมเพื่อความยั่งยืน ก็คิดว่าท่านผู้ท่านผู้ฟังหรือว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็น่าจะได้ข้อมูลที่อาจจะเอาไปเป็น inspire ต่อยอดในการทำงานของตัวเองได้นะครับและวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ